คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสมุยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้อยู่กันที่ปักหลักหน่วยบน สองสูตรเหมือนเดิมนะครับ จับชนกันแล้วก็ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันในงวดนั้นๆ ทั้งสองสูตรนะครับ เข้าต่อเนื่องมาแล้วด้วยกัน สิบเอ็ด งวดนะครับ สูตรแรกนะครับก็เป็นสูตรเก่านะครับ ใช้มาต่อเนื่องจากงวดก่อนงวดก่อนก็เข้าสูตรเดียวนะครับสำหรับหน่วยบนนะครับ พอจับคู่กันนะครับก็ไม่เข้านะครับ สูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรใหม่ มาดูสูตรแรกกันก่อนนะครับ ใช้สามหลักบวกกันนะครับ หลักหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกหนึ่ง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 บวกสองตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ต่อเนื่องจากงวดก่อน สูตรที่สองจะเป็นสูตรใหม่นะครับ งวดก่อนหลุดไปนะครับ สูตรที่สองนะพอจับคู่กันก็เลยไม่เข้านะครับ อย่างที่บอกไป ก็คือหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกสอง สองหลักบวกกันนะครับ ตามตัวเลขคงที่ห้าตัว ก็ได้สูตรละห้าเลขนะครับ มาจับคู่กันนะครับ มาดูสถิติกันนะครับงวดที่หนึ่งถึงแปด เทียบกันดูนะครับแปดงวดนะครับที่เข้ามานะครับ งวดที่เก้า งวดที่สิบ งวดที่สิบเอ็ด จะไปทำเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับงวดที่หนึ่งถึงแปด งวดแรกนะครับสาม สี่ ห้า หก แปดนะครับเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับคำนวณมาได้สาม ห้า แปด เก้า หนึ่ง มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็คือเลขสาม เลขห้า เลขแปด เหมือนกันอยู่สามเลขนะงวดนี้ก็เข้ามาเป็นหน่วยบนนะครับเลขห้า งวดที่สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า อีกหนึ่งสูตรนะครับสูตรที่สองเป็นเก้า สอง สาม ห้า เจ็ด ก็เป็นสอง สาม ห้านะครับสามตัวนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ก็เหลือสามเลขนะครับเข้ามาเป็นเลขสอง แบบนี้นะครับ งวดที่สามนะครับสาม สี่ ห้า หก แปด สูตรที่สองได้หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้า ก็มีเลขสี่กับเลขห้านะครับ วันนี้เหลือแค่สองเลขนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตรก็ไปเข้าเลขสี่นะครับหน่วยบน แบบนี้นะครับ สามสูตรเฮ้ยขอโทษครับสามตัวนะครับบ้างสองตัวบ้าง ก็แล้วแต่นะครับงวดนั้นๆนะครับว่าสองสูตรชนกัน จะเหลือตัวเลขไหนหรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าใช้สูตรใดสูตรหนึ่งมันก็จะตัวเลขเยอะไปนะครับเราต้องการน้อยชุดก็ ใช้สองสูตรชนกัน มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับหาวันที่หนึ่งกุมภาใช้วันที่สิบเจ็ดมกรานะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับแปดศูนย์เจ็ด เจ็ด เจ็ด เก้าเลขท้ายสองตัวสอง สามนะครับ เก้า บวกสองบวกสามสูตรแรกก็ใช้สามหลักนะครับบวกกัน เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ก็ใช้เลขสี่นะครับที่เป็นหลักหน่วยไปบวกเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แล้วก็แปดบวกสองคงที่นะครับได้สิบก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ สูตรที่หนึ่งนะครับก็จะได้ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หาสูตรที่สองกันนะครับสองหลักบวกกันนะครับสูตรที่สองหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง สามบวกสาม ได้หกนะครับนำหกบวกกับเลขคงที่ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สามแล้วก็สามนะครับบวกสองคงที่ได้ห้า เจ็ด ศูนย์หนึ่ง สาม ห้าเป็นสูตรที่สอง ได้ครบแล้วนะครับทั้งสองสูตรนะครับก็ มาดูนะครับว่ามีตัวเลขเหมือนกัน ตัวไหนบ้างนะครับเริ่มมาที่เลขห้านะครับสูตรที่หนึ่ง มีนะครับเลขห้านะครับมีทั้งสองสูตร เลขหกมีแค่สูตรที่หนึ่งนะครับเลขเจ็ดก็มีทั้งสองสูตรนะครับเลขเจ็ด เลขแปดมีแค่สูตรที่หนึ่งนะครับ เลขศูนย์นะครับตัวต่อไปนะครับที่มีทั้งสองสูตร เลขหนึ่งเลขสามมีเฉพาะสูตรที่สอง หนึ่งกุมภานะครับ เหลือกันอยู่สามเลขนะครับสองสูตรชนกันห้าเจ็ดศูนย์ ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ก็เข้ามาเป็นเลขศูนย์นะครับหน่วยบน ถูกนะครับ สูตรต่อไป งวดต่อไปนะครับ ไม่ใช่สูตรต่อไปงวดต่อไปนะครับตัวอย่างวันที่สิบหกกุมภานะครับหางวดนี้ก็ใช้วันที่หนึ่ง กุมภาเป็นตัวตั้ง ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ศูนย์บวกห้าบวก ห้าบวกหนึ่งก็ได้หกนะครับนำหกไปบวกเลขคงที่ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองเป็นของสูตรที่หนึ่งนะครับ ทวนสูตรกันอีกทีนะครับสูตรที่หนึ่ง หน่วยบน บวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำไปบวกกับเลขคงที่ บวกหนึ่ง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 บวกสอง ต่อไปสูตรที่สองนะครับ หนึ่งบวกหนึ่ง ได้สองนะครับนำสองไปบวกกับเลขคงที่ สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับก็ใช้เฉพาะเลขหนึ่ง สามหกเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเป็นของสูตรที่สอง ทวนสูตรที่สองนะครับให้ฟังอีกที หน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกสอง ครบแล้วนะครับสองสูตรนะครับก็จับชนกันนะครับตัวแรกที่เหมือนกันเลขเจ็ด เลขแปดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับอีกตัวก็เป็นเลขเก้านะ เลขศูนย์มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขสองก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เลขสามเลขหกเลขหนึ่งมีเฉพาะสูตรที่สอง หมวดนี้สองสูตรชนกันเหลือสองเลขนะครับเจ็ดกับเก้า ไปดูผลวันที่สิบหกกุมภาพันธ์กันนะครับรางวัลที่หนึ่งออกแปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ สูตรที่เราหาคือหน่วยบนนะครับก็เข้ามาเป็นเลขเจ็ด ถูกนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับใช้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกแปด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ เจ็ดบวกห้าบวกศูนย์ เจ็ดบวกห้าก็สิบสองนะครับใช้เฉพาะเลขสองไปบวกเลขคงที่ สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกแล้วก็หกนะครับบวกสองคงที่ได้แปด สาม สี่ ห้า หก แปดสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับศูนย์บวกศูนย์ ก็ได้ศูนย์นะครับนำศูนย์ไปบวกเลขคงที่ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกสองคงที่นะครับได้เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เก้าเป็นสูตรที่สองนะครับ สองสูตรชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกัน ตัวแรกก็เป็นเลขสี่นะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร ก็เลขห้านะครับ สาม หก แปด มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง เจ็ด เก้า ก็มีเฉพาะสูตรที่สองงวดนี้ก็เหลือสองเลขนะครับสองสูตรชนกันสี่กับห้า ผลนะครับหนึ่งมีนารางวัลที่หนึ่งออกแปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่ได้ท้ายสองตัวห้า สี่ ก็เข้ามาเป็นเลขสี่นะครับหน่วยบน ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาหาของวันที่สิบหกมีนานะครับงวดที่จะถึงนี้ใช้วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นตัวตั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกแปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สี่เลขท้ายสองตัวห้า สี่ สี่บวกห้าบวกสี่ สี่บวกห้าได้เก้านะครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขสามนำสามไปบวกเลขคงที่ สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า สี่ห้าหกเจ็ดเก้าสูตรที่หนึ่ง หาสูตรที่สองกันนะครับ สี่บวกสี่ รวมกันได้แปดนะครับนำแปดไปบวกกับเลขคงที่ แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองก็ใช้เลขสองนะครับ สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสองคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เก้า สอง สาม ห้า เจ็ดเป็นสูตรที่สอง สองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวแรกเป็นเลขห้านะครับ เลขเจ็ด เลขเก้า เลขสี่กับเลขหกมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขสองกับเลขสามก็มีเฉพาะสูตรที่สอง สองสูตรชนกันนะครับก็จะเหลือสามเลขนะครับห้า เจ็ด เก้า สรุปนะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับประจำงวดที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้า ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหนึ่งสูตรเก่ากับหนึ่งสูตรใหม่นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ